มาอยู่กับ มานพ Channel ครับพี่น้อง เป็นงาน งานขุดสระครับ ขุดสระเอาดิน น่าจะ ชั้นที่สองแล้วครับพี่น้อง ประมาณสัก เจ็ดเมตร เป็นไปได้ครับน่าจะเจ็ดเมตร มาดูป่าครับป่าโกรย เป็นในหน้าครับ ทั้งในหน้าทั้ง ทั้งด้านดิน เป็น ผู้อาวุโสประจำทีม เป็น ทีมงานของ ผู้ช่วยเชษครับ สานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ แกะกล่องมาได้สี่ปีครับพี่น้อง โอ้สระ สระเก่าครับคุณใหม่ กำลังเจรจากันอยู่ครับ อ่านี่เป็น เท่าแก่ครับเท่าแก่ เท่าแก่เจอในหน้าครับ กำลังคุยที่ที่โรงเรียนอยู่ครับว่าพอไหม หรือไม่พอ สองชั้นแล้วครับพี่น้อง อ่ะเป็นงานเที่ยวครับ อ่ะเป็นดินดินดานดินตับม้า อ่ะดินนี้ถือว่าสวยครับ แน่น อ่ามาดูระยะการขึ้นก็ชันเลยครับ เจอในหน้าโกรยมาคุมงานครับ โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าดินตับม้าน่าจะใช่ครับดินตับม้า ออกสีน้ำตาลเลยครับ บางคนก็ชอบครับ วันนี้วิ่งอยู่ที่เจ็ดคันครับระยะไม่ ไกลครับ ประมาณสองร้อยเมตร เลยต้องรอคิวกันหน่อย น้ำไม่ออกครับ ถ้าน้ำไม่ออกอย่างนี้ก็ ก็ได้ดินเยอะครับ เอาจนเจอดินแข็งนั่นแหละ มาดูมุมสูงครับ ถ่ายมุมสูง เหลือไม่เยอะ น่าจะประมาณประมาณเกือบร้อยเที่ยว ไม่แข็งครับ เจาะได้อยู่ แต่งมุมก่อนครับแต่งมุม เจ็ดเมตร ได้ครับเจ็ดเมตร คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับสวัสดีครับ